สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับ ในรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ค่ำคืนนี้จะเป็นหุ้นดาวโจนส์เนาะ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันอาทิตย์นั้นอยากจะบอกว่าต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางนั้นหลุดทั้งสามรอบเลยนะครับผม อย่างลาวกาชาดให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกหนึ่ง เจ็ด สาม แปด หก นะครับอันนี้ก็หลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้ห้ากับเก้าผลที่ออกห้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดสี่อันนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ให้หกกับศูนย์ผลที่ออกสี่ ห้า สาม เก้า เจ็ดอันนี้ก็หลุดนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนะครับผมในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ก็ จะเป็นแนวทางในรอบดึกนะครับอย่างลาวกาชาดนะครับพี่ๆในคืนนี้ผมให้ไปที่เลข สองกับเลขแปดนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด สอง สาม สอง หก สอง เจ็ดนะครับสามตัวนะครับผมสอง แปด เจ็ดนะครับ ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับสามตัวศูนย์ หก สี่นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับผม หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด สาม แปด ห้า แปด หก สามตัวนะครับผม สามตัวให้ไปที่หนึ่ง แปด หนึ่ง สามนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะในรอบดึกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับค่อยติดตามเนาะไม่ชอบก็รับชมเป็นแนวทางหรือว่าสามารถเลื่อนผ่าน นะครับได้นะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ